เอาแล้วทุกคนคุณนะคุณนะพี่น้อง นึบนึบนึบเหรอครับผม แต่ว่ามันป่าใหญ่พี่น้องโอ้ เบิ้ง <laughs> โอ้ตาย บักใหญ่เลยบัดนี้ แม่ ออกได้บ่ล่ะ ตัวบักใหญ่ครับผมโอเคครับ มาครับผมพี่น้องมาหันเจอของ อันนี้ของจริงแล้วครับผมพี่น้องโอ้โห ชะโดครับผม โอ้โห พี่น้อง นู่นเนอะ โอ้โหเมื่อกี้เจอตัวอะไรไปไม่รู้ โอ้โห โคตรใหญ่ครับผม อือหือ มาแล้วพี่น้อง อุ้ยหลังแรกครับผม โอ้มันๆครับผมโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวปลาขึ้นกันครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ ใหญ่ครับ ขออภัยในความไม่สะดวกเลยเด้อพี่น้อง เกาะมินแท้ เกาะมินแท้ พี่น้อง เกาะมินแท้ โอ้ตัวใหญ่แฮง เดี๋ยว ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย เออผมเอาขึ้นก่อน ใหญ่มากเลยพี่น้องอู้ บอกแต่คำเดียวมันใหญ่มาก อู้ ปืด พี่น้อง ยังจังครับผม นี่ หาแท้ตัวนี้พี่น้อง อู้ เกาะมินครับผมแป๊บหนึ่งครับ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับผม หลังแรก อู้ อู้ ใหญ่มากครับผม อุ้ย <laughs> ปากฉีกหมดเลยพี่น้อง เกือบครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุ้นหลังต่อไป เมื่อกี้โดนตัวเงินตัวทองครับผม โอ้โคตรเซ็งเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยครับผมเอาปลาไปไว้ผมพี่น้อง ตัวเงินตัวทองมันหลายพวก กินเบ็ดครับผมมาหันกับตัดสายไปตัวหลังหนึ่งเหรอ เลยฝ่าไม่ยามที่เหลือครับ นี่ก็ คุณนะคุณ คุณละวันนี้ พี่น้อง แล้วนี่ยังบ่กินครับผมหล่อน คุณไปคุณละ พามาชมบรรยากาศกันตอนเช้าๆครับผม ใช่ไป เขาจะรุ่นบ่ เบิ่งกันหลังใดบ่ถือก็ค่อย เดี๋ยวจะเก็บกลับหลังสุดท้ายไล่หลังสุดท้ายมา ตรงนี้ตัวทองมันกินปลาที่มัน บ่ถือครับ หลังนี้ หลังนี้จังห้อยกิน บ่อยู่บ่พี่น้อง โอ้เห็นแต่ดวงเบ็ด กินครับผมหลังนี้ บ่อยู่ได้เนี่ย มันอยู่หนวบๆแล้วเนี่ย เออเห็นแต่ดวงเบ็ด เบิ่งข้างหน้าเขาดีกว่า เออ แต่ตัวนี้ไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ถือแต่ถือได้หลังนี่ บ่ถือครับผม เดี๋ยวฝึกสัญญาไปทั้งหน้าก่อนพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องทางลง <laughs> อู้ย คือ บ่ถือครับ เบิดเหรอ ไม่ใช่เบ็ดสิบหลังแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวเหรอพี่น้อง นี่ก็ว่ามันจะถือ ไล่เบ็ดกลับตัวครับบัดนี้ อืม เดี๋ยวว่ามันถือป่า จะต้องดึงใหม่เข้ามาทันที ตัวตัวท้องกินรุดบ่วะ ปลา ปลาดุก ตายขอลอยพี่น้อง โอเคครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะพี่น้องพามายามเบ็ด แต่ว่าปลาผมเอาขึ้นไปไว้รถแล้วล่ะไปเอามีดมาตัดสายเบ็ดหลังแรกครับผมโอเคครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้เขาก็ มาหอดรถเขาแล้วครับผม เบ็ดก็เก็บมาเบิดแล้วล่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง ผมว่าสิใหญ่ก็ตัวก้อนนี่ตัวก้อนสี่ละสี่สี่โลห้า เดี๋ยวมาลุ้นตัวนี้ครับผม เดี๋ยวจะสิหนักแค่กิโลได้พี่น้องใหญ่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นอยู่บ้านครับผม มาพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชั่งปลาชะโดกันอู้คือหนักตัว ปลา อู้ยว่าแล้ว ตาสั่งหน่อยไปเลย อือ โอ้โห พี่น้อง <laughs> พืด ห้าโลเก้า ผมว่าแล้วเบ็ดเบอร์เจ็ดผมหน่อยไปเลย ห้าโลเก้าพี่น้อง โอ้โห ใหญ่มากอือหือ เบิ่งตาสั่งผมโอ้ย ผมมาสังเกตปลาดุกของผมมันมีห้อยถือกัดอยู่พี่น้องแล้วก็มีห้อยถือกินนะผมบ่รู้ว่าโตเงินตัวทองกินหรือเปล่าพวกหลุดๆนะ แต่ว่าปลาดุกกับผมมีห้อยถือกัดมีห้อยเขี้ยวห้อยเละๆอยู่ผมสังเกตอยู่ห้อยหางขาดก็มีโตโตบ่ใหญ่กินครับผม ขันมันโตใหญ่รุ่นเนี่ยมันสิอมเลยตัวละสองโลขึ้นเนี่ยเบ็ดเบอร์เจ็ดนะมันบ่น้อยเบ็ดเบอร์เจ็ดพี่น้อง อู้โอเคครับผมมันมันครับผมมื้อนี้